ไปได้ซี่โครงหมูมาจ้ะ มาหมักสนุกสนุกเนาะ อันนี้ผงหมูแดงเนาะ ขมิ้น รสดี น้ำตาล กระเทียม เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลานิดนึง อันที่จริงอ่ะใส่น้ำปลาอย่างเดียวก็อร่อยมากแล้วนะคะ อันนี้ใส่แบบสนุกสนุกเพราะเรามีอยู่จ้ะ ให้เข้ากันแล้วก็ ขยำขยำเลย เมื่อกี้พูดผิด มันขยำไม่ได้ มันมีกระดูกเนาะ ก็คลุกไปคลุกมาแหละ เอาช้อนเอาช้อนนะทัพพีคลุก เดี๋ยวใส่ ถุงใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้ ตอนเช้าค่อยทอด เพราะตอนนี้อิ่มค่ะ อาหารเยอะ อืม พรุ่งนี้เจอกัน ทอดซี่โครงหมูแล้วจ้ะ ทอดได้ไหมนะเนี่ย อืม ไฟแรงเนี่ยตอนแรกเอาไฟแรง หมักมันเข้มข้นไปหรือเปล่า ทำไมมันถึงเข้มข้นแบบนี้ กินไปแล้ว ไม่เหลือ ยังไงก็ไม่เหลือ น้อยไป ตำแตงพี่น้อง ตำแบบ ใส่มะเขือเหลืองด้วยนะ ปลาร้าอร่อยสักอย่าง อุ้ยลืมใส่ผงชูรสอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอร่อยแล้วอ่ะ โอ้ยคิม โอ้ยไม่ได้พี่อ่ะ เออเตรียมเข่าไว้แม่พี่น้อง มันเป็นครึ่งกิโลนะ หิวหิว โอ้ จะหิวไปไหนนี่ยังก็จะมีคนแย่งอย่างนั้นนะ ให้เกียรติกระดูกหมูหน่อย อุ้ยกินแต่กระดูกหมูอ่ะ จะผอมมั้งเนี่ยฮะ มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บแท้มานี่แซ่บแซ่บ อัน ปลาร้าปลากระดีเนาะ อยู่บ้านนอกนี่บอกกินดิบเด้พี่น้อง ไม่อยู่กรุงเทพนี่ กินตามเขา กินบางครั้งบางคราว กินแบบกล้าๆกลัวๆแต่อันนี้ซื้อจากเจ้าที่เขาเอามาจากนครสวรรค์เนาะเออสบายใจนิดหนึ่งโอ้ยมากิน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 หิวหิว มาพี่น้องใจสิไวเลย หิว <laughs> หิว อืม
ปาริดาเป็นคนที่รักษาฟันเท่ากับชีวิตนะ ไม่ค่อยแทะอะไรง่ายหรอก อืม หมูทอดกับแซ่บอ่ะ กินไม่พูดไม่จาอ่ะ พูดไม่ได้หิว ตำแตงใส่มะเขือเหลือง วันนี้จริงๆเป็นเป็นวันวาเลนไทน์เนาะ แต่ I I don't care นะ กินข้าวแซ่บสักอย่าง ระหว่างดอกกุหลาบกับกินข้าวแซ่บก็เอากินข้าวแซ่บ เอาเนื้อแซ่บ แล้วบางคนบอกทำไมต้องเลือก งั้นบ่เลือกก็ได้เอาเอาหมดเลย <laughs> ดอกไม้ก็เอา มีแฟนน่ารักก็ดีนะเออบอกไป ผู้เฒ่าแล้วที่มาว่าแรงเลยวะ อันนี้อันนี้อันนี้กินเผื่อพี่เผื่อน้องเลยเนี่ยน่ะ อาปากอาปากอ้าว แซ่บแท้เนาะ เกิดมาเนี่ย คนมันสิอ้วนพี่น้อง ช่วงนี้น้ำหนักขึ้น สองสามโลอ่ะ กินอะไรก็อร่อย ขนาดขนมไม่ค่อยกินนะเนี่ย อืม <laughs> แต่เพื่อนบอก <laughs> เห็นอยู่ <laughs> อืม ก่อนหน้านี้กินเยอะกว่านี้ ยิ่งตอนไม่ได้ถ่ายคลิปนะโอ้โห กินแบบ ขนมถุงนี่นะ กินทีละสองสามถุงอ่ะ อืม ลาพี่ลาน้องก่อนเด้อกินต่อกินต่อกินต่อ ชีวิตพาริดาน่ะทุกวันก็เหมือนเดิมก็แบบเนี้ย เราก็อยู่ไปได้เรื่อยๆ อยู่ เป็นเพื่อนลูกเพื่อนหลานไป อ่ะ ลาไปก่อนเด้อ ดูสินั่ง ขมือบ คักๆใจเย็นๆเดี๋ยวจะมีดมาแทะนั่นนู่นนี่โอเคขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมเด้อ ขอให้เพื่อนๆกินข้าวอร่อยนอนหลับ ดีกันทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภ รักใครชอบใครก็ขอให้ได้เจอคนที่ดีมีจิตใจงามเมตตา อืม ขยันขันแข็งทำมาหากิน มองโลกในแง่ดี พูดให้เรามีความสุขใจ เออเดี๋ยวอยากอวยพรหลายๆ คือให้ เออ คือให้สุขกายสุขใจนั่นแหละจ้ะ สุขกายสุขใจเด้อ อืม มีแต่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาอยู่ร่วมที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้จ้ะอืม Thanks so much, my friend. Thanks for your support. Happy Valentine Day. <laughs> Happy Valentine's Day <laughs> นะก็วันแห่งความรักเนอะ Wishing all my friends successful about love life. <laughs> See you next video. Have a great day. Bye bye.